รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับสู่ 50 Master นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุย รับฟังเรื่องราวดีๆ แล้วก็แนวคิดของสุดยอดบุคคลระดับปรมาจารย์ ห้าสิบ ท่านในประเทศไทย ซึ่งแต่ละคนก็มีชีวิตที่น่าทึ่ง น่าอัศจรรย์ ทั้งแนวคิดประสบการณ์ทำงาน รวมถึงปรัชญาในการดำรงชีวิต แล้วก็อุปสรรคที่พวกเขาฝ่าฟันมาได้ และวันนี้ผมตาพิภูรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับสุดยอดบุคคลที่น่าทึ่งแบบนั้น ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ใช่แล้ว ผมมีนัดพูดคุยกับสุดยอด master ท่านหนึ่งครับ กว่า สาม ทศวรรษนะครับที่คนไทยเราได้รู้จักกับกะทิชาวเกาะ กะทิสำเร็จรูป ยู เอช ที รายแรกของประเทศไทย จนถึงวันนี้มีผลิตภัณฑ์อาหารส่งออกทั่วโลกกว่า สามร้อย รายการ เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มบริษัทอำพลฟู้ดเจ้าของผลิตภัณฑ์กะทิชาวเกาะที่มีความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมอาหารไทยสู่ตลาดโลก พร้อมความรับผิดชอบต่อสังคมอันยิ่งใหญ่ เคล็ดลับอะไรที่ทำให้บริษัทเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งในช่วงโควิด เรามาหาคำตอบกันกับ master ประจำวันนี้ ดร.เกรียงศักดิ์ เทพผดุงพรครับ และตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับหนึ่งใน ห้าสิบ master ชายผู้เก่งฉกาจเหลือเกินในการสร้างแบรนด์ของคนไทยให้ระบือไกลไปทั่วโลก และผมเชื่อว่าไม่มีคุณผู้ชมคนไหนไม่เคยใช้ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเขา ผลิตภัณฑ์ของอำพลฟู้ด ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับดร.เกรียงศักดิ์ เทพผดุงพร กรรมการผู้จัดการบริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด สวัสดีคุณเกรียงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมานั่งคุยแบบสบายๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตถามคำถามที่ไม่รู้ว่าคุณเกรียงศักดิ์เบื่อจะตอบหรือยังอาจจะตอบมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง
อืม
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของอำพลฟู้ดเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือถ้าอย่างนี้มันต้องตอบย้อนไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วมันจุดเริ่มต้น สมัยก่อนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เราทำธุรกิจมะพร้าวลูกเป็นพ่อค้าคนกลางค้าส่งมาก่อน บริบทแบบเดิมเนี่ยการคมนาคมไม่สะดวกการคมนาคมติดต่อสื่อสารก็สมัยก่อนใช้โทรเลขเนี่ยมันไม่สะดวกเพราะฉะนั้นพ่อค้าคนกลางสมัยก่อนเขาก็ยังทำได้จนมายุคนึงเริ่มมา การคมนาคมเปลี่ยนไปทางรถยนต์มีสิบล้อมีโทรศัพท์สะดวกขึ้นมีหลายๆอย่างขึ้นเนี่ยบทบาทของคนกลางเริ่มยุติลงจากพ่อค้าคนกลางที่ที่ที่ใหญ่มากต้องต้องบอกว่าตอนนั้นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ย เขาถือว่าประสบความสำเร็จมันเริ่มตกลงเรื่อยๆธุรกิจนะมันก็มาถึงรุ่นรุ่นเจนสองพวกผมแล้วยุคของผมเนี่ยมันเริ่มพฤติกรรมผู้บริโภคก็ก็เริ่มเปลี่ยน แล้วขณะเดียวกันเนี่ยพี่ชาย ที่เรียนอยู่ที่ที่อเมริกาเนี่ยกลับมา ก็เขาก็เห็นโอกาสเราก็เห็นโอกาสร่วมกัน ก็มามองเรื่องของการแปรรูป นะครับตรงตรงนั้นเนี่ยเริ่มเราๆสักปีหนึ่งเก้าอ่ะเราก็ขอ บี โอ ไอ แล้วก็เริ่ม เริ่มแปรรูปเริ่มจากจุดเริ่มต้นจากตรงนั้น
ครับ
อ่า
แต่ว่ามันเห็นแล้วก็เรียนรู้มาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ว่าในท้ายที่สุดถ้าทำแบบเดิมไม่รอดแน่ต้องแปรรูปต้องทำทุกอย่างให้มีความทันสมัยมากขึ้น
ใช่ คือคือพฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มเริ่มเปลี่ยนคือตอนนั้นเนี่ยแรงงานหรือการแข่งขันก็เริ่มสูงขึ้น
ครับ
คนเริ่มต้องออกมาทำงานไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขายังต้องการเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วว่าความสะดวก
ครับ
นะครับในเมืองไทยเริ่มเห็นแล้วความสะดวก ส่วนที่ที่พี่ชายกลับจากอเมริกาเนี่ยเห็นแล้วว่า ความต้องการมีแน่ๆตลาดมีแน่ๆ แต่มันยังไม่มี product ประเภทนี้
ครับ
มีก็เขาจะแกงหรือทำอาหารไทยก็ใช้นมบ้าง ใช้มะพร้าวขูดฝอย ที่เขาอบแห้งไปแล้วก็เอาไปคืนรูปแล้วก็คั้นซึ่งคุณภาพก็จะไม่ดี
ครับ ครับ
ขาดผลิตภัณฑ์ประเภทนี้อยู่
ครับ ตอนนั้นก็เลยเป็นแนวคิดของการแปรรูป แล้วสมัยนั้นเทคโนโลยีล่ะ เทคโนโลยีมีพอไหมเครื่องจักรที่จะแปรรูปให้มะพร้าวกลายมาเป็นกะทิแบบกล่องแบบนี้ที่มีผ่าน
อืม
ยู เอช ที แบบนี้
ไม่มีเลย
อ้าว แล้วทำไงครับตอนนั้น
<laughs> ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเราเป็นบริษัทที่เริ่มขอ บี โอ ไอ ตั้งแต่แล้วเริ่มตั้งโรงงานนะปีหนึ่งเก้านะแต่ใช้เวลาถึงสี่ปีนะกว่าจะเปิดปีสองสาม
ครับ โอ้โห
เป็นเป็นมาราธอนมาก
ครับ
คือเราเริ่มตั้งแต่เอ้ยเครื่องขูดเครื่องคั้นเครื่องอุปกรณ์เครื่องจักรเนี่ยถูกได้คิดกันขึ้นมาแล้วทดลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีสองสามถึงจะเปิดดำเนินการได้
ครับ สี่ปีกว่าจะมีเครื่องจักร
ใช่ ใช่
ที่พร้อมสำหรับการจะทำน้ำกะทิแบบสำเร็จรูป
ใช่ ใช่ ใช่
ฮะ
สี่ปีแล้วก็สูตรต่างๆวิธีการแปรรูปต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาตรงนั้นศึกษา ร่วมกับ <coughs> สถาบันการศึกษาบ้างร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าตอนนั้นเป็นเจ้าแรกสำหรับ อำพลฟู้ด ตอนนั้นชื่ออำพลฟู้ดเลยไหมครับ
ตอนนั้นก็เป็นกลุ่มของบริษัทแม่คือเทพผดุงพร
ครับ
ครับตอนนี้เทพผดุงพรก็เน้น
ฮะ
เราเป็นบริษัท ผู้ถือหุ้นเดียวกัน
ครับ
นะครับ บริษัทหลักของเราคือเทพผดุงพรอันนั้นเกิดก่อนแล้วก็ เทพผดุงพรก็เน้นส่งออก
ครับ
ทางนี้ก็เน้นในประเทศเป็นหลัก
อืม พูดได้เลยไหมครับว่าผลิตภัณฑ์กะทิชาวเกาะนี่เป็นกะทิสำเร็จรูปแบบ ยู เอช ที แบรนด์แรกของประเทศไทย
ก็จริงๆถ้าจะบอกความจริงก็มีคนทำมาก่อนแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับที่เราทำ
ครับ
มีมีมีก่อนนิดหน่อย
ครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็คือ สองพันห้าร้อยสิบเก้า สำเร็จเป็นรูปแบบแรก สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อ่าครับ
และหลังจากนั้นก็ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ครับ เมื่อกี้ถามจุดเริ่มต้นไปแล้ว ทีนี้ถามจุดเปลี่ยนบ้าง อะไรคือจุดที่ทำให้แบรนด์อำพลฟูดส์กลายเป็นอำพลฟูดส์จนถึงทุกวันนี้ ส่งออกเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คนไทยนิยมใช้กันทุกครัวเรือน
เริ่มแรกจริงๆตอนนั้นเนี่ยที่เราออกผลิตภัณฑ์มาเนี่ย ก็ก็ต้องยอมรับว่าเราเน้นไปที่สมัยนู้นเนี่ยถ้าจะเอาการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงแต่เราตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกหลักการตลาดเลยก็คือยังเป็น marketing หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือขอให้คุณผลิตได้อะถูกไหมมันก็ขายได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ตอนนั้นยังไม่ได้มองเรื่องการตลาดนักแล้วก็นั่นก็เป็นความจริง ตอนแรกที่เราผลิตขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยส่งออกถือว่า ดีมาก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 เลยเพราะว่า พฤติกรรมผู้บริโภคตอนนั้นที่ต่างประเทศเนี่ยหรือตลาดที่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความต้องการอยู่แล้ว
ขอแค่ผลิตมันเถอะ
ใช่
ผลิตมาเรารับซื้อแน่นอน
อ่า นะทางนู้นก็เรียกว่าส่งออกได้ทันทีแล้วก็ส่งได้เยอะความต้องการตลาดเยอะมากตอนนั้นถ้าส่งออกก็เรียกว่าบูมทำไม่ทันจนทำให้เกิดโรงงานอื่นๆกันเยอะส่วนในประเทศนี่เขาเรียกว่าหืดขึ้นคอ
ครับ
ขึ้นคอก็คือมันยากมากยากมากคืออะไรการที่เราไปเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค
อืม
อ่า พฤติกรรมผู้บริโภคไม่พอเปลี่ยนที่ยากกว่านั้นอีกก็คือทัศนคติของคน
mindset
เออไม่ใช่เขาคิดว่าหนึ่งวิธีการใช้ที่แตกต่างกันแล้วจากการที่เขาขูดคั้นเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือพฤติกรรมการใช้แต่
ครับ
mindset นี่ยากยากยากก็คือว่ายังไงเขาก็คิดว่าสู้ของสดไม่ได้
ครับ ขูดคั้นเองอร่อยกว่า
อ่า
อ่า
เรียกว่าไม่ยอมเปลี่ยนยาก
ครับ
แต่เปลี่ยนยากเนี่ยเราเจาะกลุ่มผู้ใช้รายใหญ่ๆก่อนอย่างเช่นโรงแรมเอ่อโรงแรม
อืมเพราะมันสะดวก
โรงงานอุตสาหกรรมร้านอาหารอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เราก็พยายามมองเรื่องเรื่องการตลาดนะเราทำ research หลายครั้ง research การตลาดมีทำไอ้ focus group หลายๆกลุ่มเนี่ยเพราะตอนนั้นเขาเริ่มเริ่มต้องการความสะดวกไงร้านอาหารเนี่ย
ครับ ผมว่ามันสะดวกมาก ตัดปุ๊บใส่แทน ทำแกงเขียวหวานง่ายมากครับเพราะแล้วแล้วถ้าย้อนกลับไปณเวลานั้นใช้เวลานานไหมครับ
ใช่
แล้วทำยังไงเพื่อจะเปลี่ยน mindset หรือทัศนคติของคนให้รู้สึกว่าจริงๆมันไม่ต่างกันแถมมันสะดวกกว่ามาก
อย่างอย่างที่เล่าก็คืออย่างต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีแบบนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมจากมันเปลี่ยนง่ายมากจากนมจากอะไรเงี้ยมาเป็นอันนี้สะดวกแต่ในเมืองไทยนี่ใช้เวลาโอ้ใช้เวลานานมากเป็นสิบปีอะ
ครับ ครับ
แต่มันก็ค่อยๆค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ
ต้องโฆษณา ต้องส่งคนไปอธิบาย
อ่าต้องโฆษณาต้องมี
ครับ
reference ให้ได้ชัดเจนอย่างเช่นโอ้กว่าเราจะเข้าโรงแรมได้สักโรงแรมหนึ่ง พอเข้าไป ถูกปฏิเสธโดยกุ๊กแล้วก็ไปดูว่าการตัดสินใจกุ๊กสุดท้ายเราก็ไปดูเฮ้ยบางโรงแรมนี่โรงแรมใหญ่โรงแรมหนึ่งนะ ได้มีโอกาสเข้าไปเองเนี่ยเฮ้ยถามว่ากุ๊กคุณเตรียมกะทิ ไว้ได้ยังไงเวลาทำอาหารซึ่งลูกค้าจะสั่งโอ้ยเขาก็เอากะทิมาคั้นคั้นแล้วเขาก็ต้ม ต้มเสร็จแล้วเขาก็แบ่งใส่ถุงพลาสติก
ครับ
แล้วเขาก็ มัด ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดมัดแล้วเขาก็ไปเช่าช่อง freeze แช่แข็งเอาไว้
ครับ
เฮ้ยเรามันบอกเฮ้ยแล้วมันต่างกับเราตรงไหนวะเนี่ย แต่เขายังรู้สึกว่าเขาคั้นเองอยู่ใช่ไหม
เออครับ
นี่เราก็เอาของไปให้เขาไปให้เขาทดลองพอเอาของเรามาลองใช้ปุ๊บเฮ้ยมันไม่ต่างกันลูกค้าไม่มีใคร complain อะไรทั้งนั้นสุดท้ายเริ่มใช้
ครับ
พอเริ่มใช้โรงแรมนั้นเป็นโรงแรมใหญ่ต้องใหญ่มากแล้วเป็นที่รู้จักของของเมืองไทยพออย่างนั้นปุ๊บโรงแรมนี้ใช้ พอโรงแรมนี้ใช้มันเป็น reference ให้เราแหละเราไปหาโรงแรมเราโอ้เราเริ่มดีใจมากเลย
ครับ จะเริ่มง่ายขึ้น
มีร้านข้าวแกงร้านอะไรหลายๆร้านก็เปลี่ยนมาใช้
ผมเชื่อว่า สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาคุณเกรียงศักดิ์ต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก
อืม
อุปสรรคที่เจอระหว่างทางตลอด สามสิบ กว่าปี อะไรที่ยากที่สุดอ่ะช่วงแรกคือการปรับเปลี่ยน mindset ของผู้คน นะครับ
ใช่
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันยากสุด หลังจากนั้นเป็นต้นมาเจออะไรบ้างครับ
เจออะไรบ้างหลังจากนั้นปัญหาคือในแง่ของการบริหารจัดการองค์กรในแง่ของโรงงาน
เมื่อมันโตขึ้น
บุคลากรที่เราใช้ในโรงงานสองแห่งสามแห่งในเครือกันเนี่ยมีถึง สี่ห้าพัน คนเรื่องของ
ครับ
เอ่อ เรื่องของการบริหารจัดการองค์กรเรื่องคน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยที่เรา เป็นตัวหนึ่งที่กำหนด โรงงานให้ ทำงานเนี่ยก็คือวัตถุดิบ เนื่องจากวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นฤดูกาล นอกจากเป็นฤดูกาลช่วงนี้มันมีมะพร้าวมีทั้งปีแต่มันมีช่วงมากช่วงน้อยแล้วการที่จะทำยังไงให้มัน balance ได้ทั้งปีซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากสมัยก่อนนั้น นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนมองอนาคตเห็นเลยว่ามันลดลงเรื่อยๆในประเทศไทย
ปลูกมะพร้าวเนี่ยเหรอครับ
ใช่ ที่มันลดลงเรื่อยๆเพราะว่าพืชอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่ามัน สร้างมูลค่าให้เขาได้มากกว่าปัจจุบันเราต้องนำเข้าจากอินโดนำเข้าจากเวียดนามปีหนึ่งเยอะมากแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับประเทศไทย
ราคาดีกว่า ครับ อืมเป็นเรื่องของ supply chain เป็นเรื่องของ
ใช่
raw materials
ใช่
ใช่ไหมครับ
พื้นที่มันลดลงเรื่อยๆ
อืมฮะก็เป็นเป็นสิ่งที่เผชิญในช่วงที่ผ่านมา
ใช่
ครับ คิดว่า สินค้าของ อำพลฟู้ดเป็นนวัตกรรมไหมครับ
เป็นนวัตกรรมไหมอ่ะผมคิดว่า มันเป็นนโยบายอ่ะ ของเราเราก็อยากจะบอกเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ขององค์กรอันนึงเลยอันนี้คือส่วนใหญ่เราออกมาเป็นนวัตกรรมหมดเลยออกมาก่อนชาวบ้านทั้งหมดกะทิเราออกคนแรกนะ เครื่องจักรที่เราพัฒนาในการใช้ อย่างเครื่อง ยู เอส ที เนี่ย แทบจะบอกเป็นเครื่องแรกปกติเครื่อง ยู เอส ที มันใช้กับนม
ครับ
แล้วมันใช้กับกับกะทินี่ น่าจะเป็นของเราเป็นเครื่องแรกในโลก อาหารไทยเนี่ยเขาบอกต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งแต่เราที่เราทำ research ไปทั่วหรือว่าที่เราส่งออกไปในเรื่องของรอยไทยเนี่ยผลปรากฏว่าแกงเขียวหวานเป็นอันดับหนึ่งนะ ค่านิยมองค์กรอันหนึ่งของที่นี่คือเรื่องของ learning organization ที่นี่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
ถามเรื่องความเป็นนวัตกรรมไปแล้วถามต่อแล้วเรื่องของการ transformation ล่ะครับผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ที่พอรู้จักคุณเกรียงศักดิ์มาก็คือเป็นคนเรียนรู้ตลอดเวลา
อืม อืม
พัฒนาทันตามยุคตามสมัยไม่เคยหยุดยั้งที่จะเรียนอะไรใหม่ๆคำว่า transformation เนี่ยตอนนี้ใช้กันโอ้โหหลากหลายมากแต่บริษัทที่ transform ตัวเองได้จริงๆเนี่ยมีไม่กี่บริษัท
อืม
คิดว่าอำพลฟูด transform ได้หรือเปล่าคำว่า transformation สำหรับอำพลฟูดคืออะไร
ผมคิดว่าจริงๆเรา transform มาตลอดนะ แต่ว่าสมัยก่อนเราใช้คำว่า change มาตลอด ปัญหาของการ change ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการลงทุน ไม่ใช่เรื่องแค่เครื่องจักร แต่ปัญหาคือพฤติกรรมของคนในองค์กรน่ะมันปรับยาก มัน change ยาก สิ่งที่ทำตรงนั้นเนี่ยมันก็กลายว่า จริงๆมันคือการ transform ทั้งองค์กรอยู่อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือยุคของเรื่องของ transform ในเรื่องของอันแรกคือดิจิทัลก่อน ดิจิทัลเนี่ยเราทำที่นี่ค่อนข้างจะปรับ ไปค่อนข้างเร็ว เร็วเพราะว่า อย่างยกตัวอย่างเช่นหลายๆอย่างที่เรา ขาดองค์ความรู้เนี่ยเราที่ปรึกษาเข้ามาแล้วเนี่ยทั้งองค์กรต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรามีเรื่องความหลากหลายในของการจัดการโดยเอาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลเข้ามาใช้
ครับ
อันนี้เรื่องดิจิทัล
ดิจิทัลที่ก่อนโควิดไหมตอนที่เอาเข้ามาใช้
เอ่อเข้ามาก่อนโควิดแล้วก็
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีเรื่องใหม่ๆใหม่ๆเข้ามาตลอดเรามีที่ปรึกษาทางด้านนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเน้นแต่โรงงาน
ครับ
ถูกไหมเรื่องของ นวัตกรรมเรื่องของผลิตภัณฑ์จนกระทั่งเอ่อเราขายเนี่ยถ้าในเมืองไทยเนี่ย center อยู่ที่กรุงเทพแล้วเราก็มี sales force หรือหน่วยเนี่ยวิ่งไปหนึ่งเดือนกลับมาหนึ่งเดือนกลับมาเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราไม่สามารถลงเข้าไปถึงร้านค้าย่อยๆๆได้ขณะที่เราค้าขายด้วยวิธีการเดิมเรามีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่แค่ไม่กี่หมื่นรายเองปัญหาของเราก็เกิดขึ้นก็คือว่าพอมีคู่แข่งเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ไป offer ยี่ปั๊วที่ผลประโยชน์ที่สูง ก็ก็เป็นธรรมดาของการทำธุรกิจเขาก็จะเชียร์ขายสินค้าที่เขามีกำไรเยอะ
ครับ
กว่าอย่างเนี้ยเราก็เริ่มตัดสินใจเมื่อประมาณสามปีกว่าที่แล้วสี่ปีเนี่ย ทดสอบเปิดศูนย์กระจายสินค้าขึ้นผลการทดสอบนี่โอ้โห เห็นได้ชัดเจนว่าเสียดายเวลาที่เรานั่นเพราะว่า
พอมีศูนย์กระจายสินค้าเพิ่ม
สินค้าเราเนี่ย สินค้าเราเนี่ย เนื่องจากมีมาก่อนคนอื่นอันนี้คือว่าได้เปรียบมีมาก่อนคนอื่นสองเราทำโฆษณาแล้วระยะเวลาของเรายาวนานกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นสินค้าเราเนี่ยอยู่ในใจผู้บริโภคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเราไปเปิดศูนย์ร้านย่อยๆๆเนี่ยทุกคนรู้จักหมดทุกคนต้อนรับหมด
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยโหจังหวัดขอนแก่นจังหวัดเดียวเรามีฐานลูกค้าภายในสามเดือน ห้าพัน รายอะคิดดูดิสามปีกว่านี้เราขยายปัจจุบันเรามีหกสิบสี่ศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศจากตรงนั้นเนี่ยเริ่มมี
ครับ
เอส เอ็ม อี เข้ามาหาเราขอให้เราช่วย
ครับเขาคือผู้ผลิตรายอื่นๆที่มีสินค้าแบรนด์อื่น
อ่า ใช่ ก็คืออย่างเช่นของคุณไม้พิรมพร
ๆครับ
ซึ่งคุณไม้เนี่ยมี product ที่ดีก็คือน้ำปลาร้าที่ดีก็คงขออนุญาตไปดูโรงงานเขาไปดูอะไรเสร็จแล้วก็เริ่มตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ก็จากสามปีกว่ามานี่ ยอดขายก็ดีขึ้นมาก
เพราะมาเป็น partner กับอำพลฟูด
ใช่ยอดขายก็ดีแบบก้าวกระโดดเลยแล้วมันก็เลยจุดประกายว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนตัวเองดีไหม
ครับ
transform องค์กรจาก องค์กรผู้ผลิต แล้วก็ไปขายแต่วันนี้เรา มาจับเรื่องการขายเป็นหลักดีกว่าองค์กรยังผลิตก็ยังทำอยู่แต่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มมีสินค้า เข้ามาหาเราส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี แล้วเราก็ไปช่วยปรับปรุง เรามีสินค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยตอนนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆมีอยู่ประมาณสิบกว่าแบรนด์แล้ว
ครับ แล้วผมเข้าใจว่าตอนนี้ด้วยอำพลฟู้ดมี sales force
อืม อืม
มีศูนย์กระจายสินค้า
ใช่
มี Channel มีความเชื่อมั่นของแบรนด์และมีฐานลูกค้าอยู่ในมือ
อ่า ใช่
พอเอา เอส เอ็ม อี เหล่านี้มาประสาน plug in เข้าด้วยกันเขาก็ไปได้ด้วยดีขายของได้เยอะขึ้น
ใช่ ใช่
เราก็ได้รายได้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
ใช่
เหมือนมาอยู่ในคลัสเตอร์ของอำพลฟู้ด
ก็คือคือจริงๆก็มาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายเราอะแต่ว่าก็โอเคทำให้รายได้เราดีขึ้นด้วยเห็นได้เห็นได้ชัดเจน
ครับ ครับ margin ก็เพิ่มขึ้น
ใช่
ครับ
ก็ปีหกสามขนาดช่วงโควิดช่วงนั้น ปีหกสามแต่ปีนั้นเราโตขึ้นตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมนี่กำลังจะถามต่อเลยว่าสองปีกว่าๆที่ผ่านมาโควิดกระทบอำพลฟู้ดแค่ไหน
อืมกระทบไหมถ้าถามตอบว่าไม่กระทบก็ไม่ใช่ก็กระทบแต่จาก
ส่งส่งออกยังดีอยู่
เอ่อส่งออกดีอยู่แต่ก็มีปัญหาบ้างเราโดยเฉพาะถ้าปีหกสี่แหละแย่หกสี่แย่หมายว่าจริงๆก็ยังส่งได้ดีนะแต่แย่ก็คือทำแทนที่เราจะโตได้อย่างที่เราตั้งเป้าไว้
ครับ
ออเดอร์เรามีลูกค้าก็อยากได้ของแต่ปัญหาคือค่าขนส่งขึ้นไปเยอะมาก
ครับ
บางบาง
เรือมันเหลือไม่กี่ลำ
เออบางที่นี่ขึ้นไปถึงเกือบสิบเท่าอย่างเงี้ย
ครับ
ทำให้ บางทีค่าสินค้าน้อยกว่าค่าบรรทุกอีกเออแล้วก็ที่สำคัญตู้ก็หายากอีกเออนี่ก็เป็นเป็นอุปสรรคอย่างมาก
ครับ
ตามต่างจังหวัดลูกค้าโรงแรมปิดก็เป็นลูกค้าหลักเราอันหนึ่งในการส่งตามโรงแรมร้านอาหารก็ปิดถูกไหมเออ
ครับ ลูกค้าเราทั้งนั้น
เออลูกค้าเราทั้งนั้นตลาดต่างจังหวัดนี่เดี๋ยวก็เจอแล้วตลาดนั้นปิดตลาดนี้ปิดก็เป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นการบริโภคในประเทศยอดขายลดลงชัดเจน
ไม่ลด
เอาปิดแต่เขายังสั่งเราอยู่
อ่าสิ่งที่เราขายมันต่างกลับไปไงก่อนก่อนหน้านั้นเราเป็นลูกค้าหลักเราเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นขนาดไซส์ใหญ่เออเป็นหนึ่งกิโลเป็นแพ็คใหญ่
ครับ อืม อ๋อเข้าใจแล้วคราวนี้ไปตามบ้านแล้ว
เออแต่พอกลับวันนี้กลับไปตามบ้านมันลงมาเหลือแพ็คเล็กลง
<laughs> ครับ อืมยอดขายปีหกสามก็เลยขึ้น
ตอนนั้น ยอดขายปีหกสามก็เลยโตขึ้นจากการที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
หลายๆชนิดด้วยและของเราเอง product ของเราเองก็ก็โตขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นสองปีกว่าๆที่ผ่านมาเจออุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างแต่ภาพรวมถือว่าเป็นในทางบวก
อ่า ไปในทางบวก
สำหรับธุรกิจของเรา
อ่า
ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการปรุงอาหาร
ใช่
ครับผมแอบทราบมาว่าณวันนี้อำพลฟู้ดผ่านมาสามสิบกว่าปีกับสี่สิบปีเปลี่ยนแปลงไปมาก นอกจากรูปแบบของการทำธุรกิจที่ มีการ transform มีการเพิ่มความเป็น partner ในเรื่องของการค้าขายเข้ามา
อืม
เห็นว่าแม้แต่ตัวการผลิตเอง เอส เค ยู ก็มีเป็นหลักพันแล้วเหรอครับ
ไม่ไม่ถึงนะครับมี เอ็กซ์ ยู มีประมาณสักสามร้อยตอนนี้สามร้อย
สามร้อย แล้วทำไมตัวผลิตภัณฑ์มีมีอะไรที่มันแตกต่างจากเริ่มต้นไหมครับ
ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันสมัยก่อนนี้เราจะผลิตอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น
ครับ
mass production ที่เยอะๆคือสมัยก่อนนี้เราจะออกผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งเราก็ทำ research ต้องเป็น paper เป็น research อะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้มันไม่ใช่เพราะมันเรื่องของเอเรื่องของโซเชียลเป็นเรื่องของอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นมันมันได้ภาพความจริงเขาตอบมาจากตัวของผู้ใช้เนี่ยแล้วมันสื่อสารกันสองเห็นชัดมันก็เลยได้กลุ่มที่ชัดเจนเพราะฉะนั้น
ครับ
Product มันก็จะกลายเป็นว่าเกิดโรงงานจะบริหารยากขึ้นนะมันเกิดเป็นความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ นะฮะ Big Data นี่ไงดิจิทัลเอาข้อมูลนี้มา
อ่าใช่
analyze
ใช่
แล้วก็เจาะกลุ่มเลย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ก็จะหลากหลาย
ใช่
เพราะคนแต่ละ gen บริโภคไม่เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมครับอ่ะงั้นไหนๆก็ไหนๆละ Baby Boomer
อืม
อาจจะตัวคุณเกรียงศักดิ์ Baby Boomer นี่นิยมอะไรมากสุดผลิตภัณฑ์ของอำพลฟู้ด
อย่างผลิตภัณฑ์เดิมๆเราก็ยังยังอยู่ในใจก็คืออย่างกะทิเนี่ยก็ยังเป็น
กะทิชาวเกาะ
รุ่นเก่าๆอ่า
รอยไทย
ลอยไทยเนี่ยจริงๆเรามีความหวังกับลอยไทยว่ามันเป็นมันเห็นเป็นประวัติศาสตร์เดียวกับกะทิชาวเกาะที่เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค
ครับ อืม
โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาคนรู้จักประเทศไทยในนามของอาหารไทยเนี่ยเขาบอกต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งแต่เราที่เราทำ research ไปทั่วหรือว่าที่เราส่งออกไปในเรื่องของลอยไทยเนี่ยผลปรากฏว่าแกงเขียวหวานเป็นอันดับหนึ่งนะ
อืม
แกงเขียวหวานทั้งนั้นทุกประเทศเลย Baby Boomer ก็จะมีเรื่องของเครื่องดื่มธัญพืช
อ๋อเหรอครับ
บีฟิตพวกเครื่องดื่มน้ำนมข้าวเครื่องดื่มน้ำลูกเดือยอะไรพวกนี้จะเป็นกลุ่ม
อ่า
Baby Boomer เนี่ยผู้สูงอายุนิดนึง
ครับวี ฟิต ครับอ่า
รุ่น gen ใหม่ๆนี่เมื่อกี้จริงๆ gen ใหม่ๆผมคิดว่าลอยไทยเนี่ย
Gen X
อ่า gen พวกนี้ก็
Y พวกนี้รอยไทยขายดี
ลอยไทยพวกนี้จะเริ่มเขาเขาพวกนี้เขาจะเริ่มทำอาหาร
ครับ
ต้องการความหนึ่งรวดเร็วง่ายในการปรุง
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้ผมคิดว่าได้ทั้งทั้งสอง gen แต่ว่าเป็น gen เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ามองเรื่องสุขภาพก็คือกลุ่มเรื่องของ Good Life Good Life คือเครื่องปรุงรสที่ลดเกลือโซเดียมลดน้ำตาลเออ
Healthy
healthy เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็มีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ทั้งทั้งสอง
ครับ อันนี้เป็นเทรนด์ของโลกเลย
อ่าเป็นเทรนด์ของโลก
ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้ากับเทรนด์มาก
อ่า
พอพูดแบบนี้มองเทรนด์ต่อไปยังไงอย่างอ่ะเอาปี หกห้า ก่อน ปี หกห้า
อืม
อำพลฟู้ดตั้งเป้าไว้ยังไงครับ
อย่างที่บอกเรา transform ไปเป็น distributor
ครับ
แต่จริงๆการ transform ไปเป็น distributor distributor แล้วเนี่ยเราไปช่วย เอส เอ็ม อี หลายหลายโรงงานแล้วจากการที่เราทำมาจนทุกวันนี้เนี่ยเราไปช่วยหลายโรงงานนะเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่วันนี้มันเหมือนกับเราอยากจะอุทิศต้องใช้คำว่าอุทิศเลยก็เราอยากจะปั้น เอส เอ็ม อี ของเมืองไทยอ่ะเพราะ เอส เอ็ม อี จริงๆก็เป็นฐานฐานของประเทศไทย
ของเศรษฐกิจไทย
ปั้นขึ้นมาแล้วคุณไม่มีทางไปหรือมาให้เราขายเราก็ยินดีผมคิดว่านี่มันเป็นการคืนกลับสู่ สู่สังคมสู่ประเทศชาติด้วย
ครับ
แล้วก็เออมันทำให้ เป้าหมายของเราก็คือปีนึงเราจะ ปั้น เอส เอ็ม อี ขึ้นมาได้กี่รายกี่รายอย่างนี้มากกว่าวันนี้เราไม่
ครับ ตอนนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรื่องของตัวเงินที่จะขยายบริษัทอะไรอีกแล้วแต่เป็นเป้าหมายของการช่วยเหลือ
อ่า ใช่ สังคมอืม
เศรษฐกิจช่วยเหลือสังคม
ใช่
คนอื่นอยู่ได้ไม่ใช่แค่เราพยายามพัฒนาคนอื่นให้ได้มากที่สุด
ใช่ ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกสุขใจหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ตกผลึกจากการทำงานมาตลอดชีวิต
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ ปีครับ
เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเขาแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็มาขอบคุณเรามาอะไรที่และทำให้เขาดีขึ้นถ้าพระผู้สามก็คือเขารวยขึ้นอ่ะธุรกิจเขาก็ดีขึ้น
ครับ
เขาแทบจะนับถือเป็นอาจารย์มากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรที่นั่น
ครับ ผมก็ไม่ถามว่าเรียนรู้อะไรจากโควิดเพราะผมเชื่อว่าประสบการณ์และตลอดชีวิตของคุณเกรียงศักดิ์เรียนรู้อะไรมากกว่านั้นแล้วเจอปัญหามาหลายระลอก
อืม อืม
ถามเลยว่าสิ่งที่เรียนรู้มาตลอดชีวิตจนทำธุรกิจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้จนพร้อมไปช่วยเหลือคนอื่น อะไรคือหลักการอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่สามารถถ่ายทอดให้คนอื่นหรืออยากให้คนอื่นเอาไปใช้ได้
เป็นค่านิยมองค์กรอันหนึ่งของที่นี่คือเรื่องของ learning organization คือ ที่นี่เรา จะเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการจัดอบรมที่โรงงานการส่งเสริมให้พนักงานได้มีโอกาสได้เรียนสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราทำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะมีการฝึกอบรมมีคืออยากจะบอกเป็น learning organize จริงๆมีห้องสมุดของเราเองมีแหล่งความรู้มีอะไรเงี้ย เราจะบอกที่นี่น้องๆเสมอว่าเฮ้ย คนที่ ทำงานแล้วมีปัญหาเยอะๆเนี่ยพี่ถือว่าคนทำงานนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าทำหาจนเสียหายมากๆงั้นนะหมายว่า มีพอเขาทำแล้ว
เพราะทำงานเลยรู้ว่ามันมีปัญหาอะไร
เออใช่และปัญหาพวกนี้ ต้องหาให้ได้ว่าทางแก้มันคืออะไรแล้วมันแก้ปัญหาไปเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของคือการปรับตัวให้เร็ว ต้องบอกว่างี้ดีกว่าว่าถ้าเมื่อไหร่มันเราหมดประโยชน์หรือว่าคิดว่าเราตามลูกน้องไม่ทันแล้วหรือเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้นะอันนี้ก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองแหละ แต่ที่เมื่อกี้บอกว่าอันนึงอ่ะบอกเฮ้ยเมื่อคิดจะเกษียณไหมอยากพักผ่อนไหม อยากจะบอกว่าวันนี้พักผ่อนอยู่ และถ้าคุณคิดว่านี่ไม่ใช่งานที่คุณชอบเนี่ยคุณทำได้สองทางอย่างที่หนึ่งคุณลาออกไปแล้วก็หางานที่คุณคุณคิดอยากทำแต่ถ้าคุณยังลาออกไม่ได้คุณต้องอยู่เนี่ยวันนี้คุณต้องทำใจให้ชอบงานที่คุณทำ
แนะนำหน่อยครับประเทศชาติตอนนี้ในมุมมองของคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยน่าเป็นห่วงไหมวิกฤตไหมภาวะเงินเฟ้อหรือว่าข้าวยากหมากแพงปัญหาอื่นๆตอนนี้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมแล้วแนะนำยังไง
ตอนนี้ถ้าอินเทรนเลยตอนนี้ก็คือเงินเฟ้อแน่ๆทั่วโลกเห็นไหมแล้วก็เมืองไทย แล้วก็ เเงินเฟ้อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เรากลัวเลย ของแพงถูกไหมที่ขึ้น กำลังซื้อลด ถูกไหม เพราะว่าของแพงขึ้นเพราะนั้นกำลังซื้อก็ลดและขนาดนี้ประเทศชาติก็สิ่งที่เจออยู่ก็คืออะไรหนี้สินครัวเรือนเพิ่มอีกต่างหากเพราะฉะนั้นสินค้าแพงหลายๆตัวหลายๆตัวโดยบ้านเราเนี่ย ข้อได้เปรียบจะเห็นว่าที่อเมริกาหรือที่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่เฟ้อแบบบ้านเราที่บ้านเราเฟ้อแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นมาส่วน
ครับ
อเมริกาเข้าไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไปที่ไหนมากมายที่เจอปัญหาแต่บ้านเรายังน้อยมากเพราะอะไรบ้านเราเป็น แหล่งผลิตอาหาร
ครับ
ของโลกเพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรสินค้าอะไรเรา เรา แหล่งผลิตอย่างที่บอกเยอะ
ที่ถามส่วนตัวบ้าง คิดจะเกษียณตัวเองจะพักผ่อนเมื่อไหร่ เพราะแอบถามลูกน้องมายังบ้าทำงานอยู่เลย
ยังไม่ยังตอบไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ต้องบอกว่างี้ดีกว่าว่าถ้าเมื่อไหร่มันเราหมดประโยชน์
ยังสนุกกับการทำงานอยู่
หรือว่าคิดว่าเราตามลูกน้องไม่ทันแล้วหรือเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้นะอันนี้ก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองแหละแต่ที่เมื่อกี้บอกว่าอันนึงเนี่ยบอกเฮ้ยเมื่อคิดจะเกษียณไหมอยากพักผ่อนไหม อยากจะบอกว่าวันนี้พักผ่อนอยู่
ทำไมถึงคิดว่าวันนี้พักผ่อนอยู่ครับ
คือคนเราถ้าเราได้ทำอะไรทำงานทำอะไรก็ตามเนี่ย
ที่เรามีความสุข
เออใช่นั่นแหละนี่คือความโชคดี
ทุกๆวันจะเป็นการพักผ่อน
เออผมถึงบอกนี่มันโชคดีไง ยิ่งพยายามบอกพนักงานหลายคนว่าเฮ้ยคุณบางทีคุณเลือกงานแบบพี่ไม่ได้แล้วคุณมาทำงานแล้วถ้าคุณคิดว่านี่ไม่ใช่งานที่คุณชอบเนี่ยคุณทำได้สองทางอย่างที่หนึ่งคุณลาออกไปแล้วก็หางานที่คุณคุณคิดอยากทำแต่ถ้าคุณยังลาออกไม่ได้คุณต้องอยู่เนี่ยวันนี้คุณต้องทำใจให้ชอบงานที่คุณทำเพราะไม่งั้นคุณจะทำงานอย่างเออเพราะฉะนั้นคุณจะทำงานอย่างไม่มีความสุขเลยถูกไหม
ปรับ mindset ตัวเอง
วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่หรือพี่ทำอยู่เนี่ย มันมีความสุขต่อการทำงานมันเหมือนกับเราพักผ่อนอยู่
ครับ
เออแต่วันหยุดหลายๆวันดิเฮ้ยโหไม่มีความสุขเลย
เอาจริงเหรอไม่ไปตีกอล์ฟไม่ไปเที่ยวทะเลไปล่องเรือกับคนอื่นเขาไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้คุณเกรียงศักดิ์ทำอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรมีแต่ออกกำลังกาย
ครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ได้ทำงานจะเหงา
ใช่
ตอนนี้ยังมีความสุขกับการทำ
รู้สึกมันขาดอะไรไปในชีวิต
ครับอ่ะสุดท้ายฮะอวยพรนิดนึงให้กับเครือเนชั่นของเราครบรอบ ห้าสิบ ปี
ในในโอกาสที่ห้าสิบปีเนี่ยก็อยากให้ช่องนี้เนี่ยได้ เอ่ออยู่คู่ประเทศไทย อยู่คู่กับคนไทยไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นช่องที่ ค่อนข้างดีมากที่ที่จะช่วยทำให้ หูตาเราสว่างขึ้น
ครับ เอาเป็นว่าวันวันนี้ขอบพระคุณนะครับสำหรับการพูดคุยการให้สัมภาษณ์ของคุณเกรียงศักดิ์มากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าการจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดบุคคล เหมือนหนึ่งใน ห้าสิบ Master ของเรานั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้น อยู่ที่ mindset อยู่ที่ความคิด คนคนนี้แสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขารู้ว่าชีวิตคือการเรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำชีวิตของเราบางทีเราก็อาจจะพักผ่อนมาตลอดเวลาก็เป็นไปได้ ลองถามตัวเองนะครับว่าทุกวันนี้มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนึ่งในสุดยอดบุคคลระดับปรมาจารย์ ห้าสิบ Master ของเราในวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย น่าจะรู้สึกเหมือนกับผมนะครับ นั่นก็คือรู้สึกอิ่มใจ และรู้สึกมีความหวังในการใช้ชีวิตไปกับเรื่องราวที่น่าสนใจ และก็เป็นประโยชน์ของผู้ชายคนนี้ ดร.เกรียงศักดิ์ เทพผดุงพร ซึ่งสายวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ มีโอกาสคงได้พบกันใหม่ สวัสดีครับ